พวกที่บอกว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีนั่นแล้วมันจะเจอเอาเต็มๆล่ะที่นี่ไอ้พวกที่มีนี่มันยังระวังไอ้พวกที่ไม่มีนี่มันไม่ระวังอย่างที่ว่าตายแล้วมันก็จะไปเสวยกรรมของมันไม่พลาดก็แล้วกันน่ะนี่หน้ามันถึงภาวนาไม่ได้หน้าได้หลังสติมันไม่อยู่กับตัวมันมีแต่ความคิดขุ่นมัวอยู่ในหัวใจมีแต่เรื่องจริตตัวเองหนักไปทางไหนจะเอากรรมฐานอะไรมาแก้เพราะมันไม่รู้จักคิดเองมันจะไปแก้กิเลสได้ยังไงล่ะทีนี้ขั้นของจิตระดับของจิตคนอยู่ในระดับไหนก็ตีความหมายอยู่ในระดับนั้นจิตใจผู้ใฝ่อยู่ในโลกก็น้อมอยู่ในโลกนั่นแหละพูดตรงก็พูดไม่ได้เลยนะหาว่าพูดตรงไปดุไปก็ไม่ได้หาว่าโทสะปรปักษ์ศาสนาเท่ากับสั่งสมบาปประทำหรือกรรมที่จะบีบคั้นเจ้าของเผาหลนตัวเองนั่นแหละยิ่งเข้าใจว่าศาสนาเป็นสิ่งร้ายชั่วร้ายศาสนาเป็นตัวทำลายอย่างนั้นอย่างนี้ศาสนาเป็นตัวกดถ่วงความเจริญอย่างนั้นอย่างนี้นั่นล่ะยิ่งยิ่งจะหนักเลยแล้วนั่นเห็นความดีเป็นสิ่งที่น่าขยักขยงแล้วมันก็เท่ากับกระโดดลงเหวแล้วนั่นนี่ความร้อนที่มันแผดเผาในหัวใจของสัตว์โลกทั้งหลายเป็นแบบเดียวกันตายไปเมื่อไหร่สังขารร่างกายที่มันเป็นคุณสมบัติของความดีที่ได้สร้างไว้อยู่มันก็ยังพอรักษาตรงนี้ไว้อยู่หมดอายุไขกายมันแตกดับเมื่อไหร่นั่นละมันจะเจอเอาแบบประเภทที่ว่าจะร้อนแบบร้อนเต็มๆเลยล่ะสัตว์โลกทั้งหลายก็คือเมื่อกระทำมาแล้วก็ต้องยอมรับเอาสิมันนั่งร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจจนน้ำหูน้ำตาแทบจะไม่มีอะไรจะสืบเนื่องมาจากกรรมเก่าที่ได้กระทำเรากระทำมาทั้งนั้นนี่เก่าก็ยังใช้ไม่หมดนี่ใหม่ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วกรรมเก่าก็ยังใช้ไม่หมดกรรมใหม่ก็เพิ่มเข้าไปอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดมันไม่มีทางหมดมันมีแต่เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมชำระมันออกหากไม่นำพามาสู่อรรถสู่ธรรมสู่ทางศาสนาแล้วมีลมหายใจก็ไม่ได้มีค่าหรอกนี่แต่บาปแต่กรรมนำทุกข์มาใส่เจ้าของเท่านั้นเองพ้นด้วยอรรถด้วยธรรมพ้นด้วยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น มันหลบ หลบไปนั่งหลบไปหลบหลบเลี่ยงเลี่ยง มาศึกษาทันที่ได้สติได้ปัญญาก็ไม่ได้ พอไม่ได้ก็อาศัยว่ามาอยู่บวชนานเฉยๆนี่สำคัญ ยิ่งองค์ไหนได้ไกลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งไม่ได้อะไรเลยนะ สั่งอย่างหนึ่งไปได้อย่างหนึ่งสั่งจอบไม่ได้เสียมสั่งเสียมได้จอบ สั่งให้คนนั้นมาเอ้าเอาคนหนึ่งมาฮะ ดูที่สติปัญญามันไม่มี นี่หน้ามันถึงภาวนาไม่ได้หน้าได้หลัง สติมันไม่อยู่กับตัวมันบ่งบอกถึง มันมีแต่ความคิดขุ่นมัวอยู่ในหัวใจมีแต่เรื่อง เพราะเวลาฟังคำพูดของครูบาอาจารย์มันฟังไปมันก็เพี้ยนไปอย่างเงี้ย เหมือนพวกเราพระพุทธเจ้าบอกไปทางหนึ่งมันก็ไปทางหนึ่งอย่างเงี้ย บอกให้ไปสวรรค์คานลงนรก บอกให้ทำดีทำแต่ชั่วอย่างเงี้ย อันนี้อันเดียวกันนี่แหละเนี่ย ว่าก็จะได้พระ เณร ใช้แต่ละองค์ละองค์นี่โอ้ พวกเรานี่อยู่กับครูบาอาจารย์แค่เลื่อนถาดนี่ ดูทั้งถาดอาหาร ดูทั้งสายตาองค์ท่านดูว่าท่านจะ จ้องไหมดูว่าท่านจะเอาไหม คือมันเข้าใจตั้งแต่นั่นแล้ว ไอ้นี่ ดูงั้นแหละ บางทีก็ดูแต่ถาดไม่ดูครูบาอาจารย์ ไอ้จะบอกให้ไปบอกว่าไปทุกถาดทุกถาดเออไปไปไปอย่างเงี้ย แล้วจะเอา เวลาไหน ทำอย่างอื่น มาคิดแต่เรื่องให้เลื่อนถาดไปไปไปกันอยู่อย่างเงี้ย ให้ท่านสบายอกสบายใจหน่อยก็ไม่ได้ คำว่าสบายก็คือท่าน อะไรคุณก็รู้แล้วนี่นะ จำเป็นอะไรจะต้องให้บอกก็มาทำหน้าที่ตรงนี้แทนที่จะรู้ พวกเราอยู่ครูบาอาจารย์เราไม่เคยเลยนะสังเกตดูกิริยาท่านก็ พอจะเข้าใจแล้วถ้าบอกว่ารู้เหมือนตัวเองอวดฉลาด พอจะเข้าใจในกิริยาของท่านได้บ้าง อันนี้ไม่เอาก็นั่งแช่อยู่นั่นแล้วจนบอก บางทีก็ต้องไม่ใช้มือ ก็ใช้คำพูดอย่างเงี้ยไว้ท่านได้นิ่งๆอยู่สบายสบายของท่านไม่ได้เหรอ ทำไมต้องต้องไปไปไปกันอยู่อย่างเงี้ยเหมือนไล่วัวไล่ควายอ่ะ เพราะมันบ่งบอกถึงสติปัญญาของคน อาหารนั่นไหนที่องค์ท่านได้ฉันประจำก็จับไว้สิดูสิ มันถูกกับธาตุกับขันธ์ท่าน อันไหนนั้นไม่ไม่ไม่ฉันก็พยายามเลื่อนออกเลื่อนออกไปมันแสลงกับโลกของท่านอย่างเงี้ย ก็น่าจะรู้เรื่อง วันหนึ่งสังเกตอย่างหนึ่งวันหนึ่งสังเกตอย่างหนึ่ง ยิ่งมาเอาบาตรกับท่านด้วยแล้วก็ยิ่งดูสังเกตว่าวันนี้ท่านฉันอะไรไปบ้าง อันนี้ไม่เลย แล้วก็แล้วไป โอ้ยจะตาย อย่างการพิจารณาอาหารให้คนกินอย่างเงี้ย คนภาคไหน อาหารประเภทไหนที่จะสงเคราะห์ลงได้ว่ามันเป็นกลางๆไปเอาปลาร้าให้คน ภาคกลางเขากินเขาจะกินเหรอ เอาปลาร้าบองอย่างเงี้ย น้ำพริกอย่างเงี้ยน้ำพริกมันก็ต้องเลือกดูมันเป็นน้ำพริกแบบไหนอีก มันต้องคิดสิ มันเป็นการเรียนรู้ ฝึกซ้อมตัวเอง ให้รู้จักกาลเทศะให้รู้จักควรไม่ควร แบบนี้นี่มัน มันจะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะ เลือกกรรมฐานให้เหมาะ กับจริตนิสัยเจ้าของก็เลือกไม่เป็น เพราะอะไรเพราะมันไม่รู้ จริตตัวเองหนักไปทางไหนจะเอากรรมฐานอะไรมา แก้ ก็เพราะมันไม่รู้จักคิดเองมันจะไปแก้กิเลสได้ยังไงล่ะทีนี้ ไม่แก้เจ้าของไม่ได้มันจะไปแก้คนอื่นได้ยังไงอีก ก็จะเอาความสะเพร่ามักง่ายนั่นแหละ ไปแก้ ให้รู้จักคิด แม้คนที่ไม่ได้ไม่ได้มาทำงานอยู่ใกล้ๆนี่ก็ตามแต่พูดอะไรก็เอาไปคิดสิ พูดคนหนึ่งก็ให้มันจบคนหนึ่ง พูดคนหนึ่งก็ให้มันจบไปทั่ววัด เพราะมันเรื่องของทุกคน มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะ ก็เข้ามาศึกษา ไม่รู้จะคิด แม้ไม่ได้ทำมันก็ยังได้คิด ไว้สำหรับ ตัวเองในอนาคตเด้อ เวลามันฉุกละหุกขึ้นมา ใครจะรู้ว่าเราจะได้ทำล่ะ บอกองค์หนึ่งองค์หนึ่งก็แล้วไปมันไม่ได้สนจิตสนใจ บางรายมาบวชห้าหกปีนั่น ก็ยังไม่มีอะไรเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกเซ่อก็เซ่อไปอย่างนั้นล่ะ พอให้จัดให้ทำอะไรก็ทำอะไรก็ไม่เป็นเป็นก็เป็นไปตามเรื่องเจ้าของนั่นล่ะ ทั้งๆที่มาศึกษาหมู่เพื่อนก็ทำให้ดูอยู่แล้ว เนี่ยเพราะมันไม่ มันศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเจ้าของ คำว่ามีตาก็ไม่ดูมีหูก็ไม่ฟังมีใจก็ไม่คิด ถ้าจะคิดก็คิดแต่เรื่องจะ กิเลสเจ้าของเรื่องตัวเองไป แต่คิดที่ให้มันเป็นอาจเป็นธรรมนี่ไม่ จึงได้โอ้มันก็หนักผู้นำสิ ต้องให้บอกทุกคำ ต้องให้บอกทุกเรื่อง วันๆก็มานั่งบอกกันอย่างเงี้ยโตกันทุกคนแล้วไอ้เรื่องของพันเนี่ย มันไม่ควรที่จะต้อง ให้หนักครูบาอาจารย์จนเกินไป เว้นแต่มันเรื่องอันไหนมันสุดวิสัย ว่าอย่างว่าน่ะถ้าว่าสุดวิสัยมันสำหรับคนโง่มันก็ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นสุดวิสัยของมันอีกแหละ มันพูดยาก มันขึ้นกับระดับระดับของจิต ขั้นของจิตระดับของจิตคนอยู่ในระดับไหนก็ตีความหมายอยู่ในระดับนั้น จิตใจใฝ่อบายมุขพระครูบาอาจารย์เทศไปถึงสวรรค์นิพพานแล้วมันก็ยังดึงลงมาตีเป็นบัตรเป็นเบอร์อย่างเงี้ย ธรรมของพระพุทธเจ้า สอนไว้เพื่อเพื่อพ้นให้พ้นจากโลกแล้วดึงมาอยู่กับโลกอย่างเงี้ย มันขึ้นกับระดับของจิตยิ่งจิตที่มันไม่รู้จะคิดจะอ่านอะไรมันยิ่ง หนัก มันอยู่กับความน้อมแต่ว่านะโมแปลว่านอบน้อมก็น้อมคนมีกิเลสหนามันก็น้อมใส่กิเลสเจ้าของอ่ะ น้อมใส่ตัวเจ้าของเลยไม่รู้จักตัวเองอีกด้วย น้อมอย่างหนึ่ง น้อมน้อมไปเพื่อชำระอันนี้มันน้อมไปเพื่อใส่เจ้าของเข้าไปอีก ยิ่งหนักเข้าไปอีก ใครมีระดับไหนมันก็จะน้อมใส่ระดับนั้นล่ะ จิตใจผู้ใฝ่อยู่ในโลกก็น้อมอยู่ในโลกนั่นแหละ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็เพื่อจะเอาไปน้อมใส่โลก ใส่กิเลสเจ้าของ มาบวชในศาสนาก็แทนที่จะน้อมใส่ธรรมของพระองค์กับเอาธรรม มันน้อมใส่กิเลสเจ้าของอีก แทนที่ตัวเองอย่าน้อมใส่ธรรมท่าน กับว่าธรรมมาน้อมใส่กิเลส เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันถึงว่า มันถึงลำบากพระพุทธเจ้าถึงเปลืองคำสอนเปลืองคำพูด เปลืองทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะอะไร มันเปลืองเพราะว่ามนุษย์มันไหล ความคิดมันหลากหลาย นานาจิตตัง นานาคังกิเลส ธรรมที่นำมาสอนจะเป็นธรรมอย่างรุ่นเดียวได้ยังไงบางที นอกจากผู้ ชำระกิเลสจนไม่เหลือแล้ว มันเหลือน้อยแล้วอันนั้นก็ไม่สิ้นเปลืองคำสอน ไอ้พวกที่ยังหนาอยู่ที่ไม่ทราบว่าจะเอาลายไหน เอาลายตรงก็ไม่ได้กลายเป็นคิดอกุศล เอาลายข้างก็ ไม่ได้ เอาข้างหลังก็ไม่ได้ มันก็มืด ประเภทนี้ท่านถึงเปรียบเทียบไว้ขั้นปทปรมะ คือเอาลายไหนก็มันหมดหมดลายที่จะเอาแล้วประเภทเนี้ยประเภทปะทะปรมะนี่ เอาตรงก็เอาไม่ได้ กลายเป็นว่าพูดถูก พูดตรงก็พูดไม่ได้เลยนะ หาว่าพูดตรงไป ดุไปก็ไม่ได้อีกหาว่าโทสะ ก็เอาอีก พูดอ่อนไปก็นิ่มไปก็เอาแล้วหลงในคำหวาน กิเลสเข้าไปแทรกเข้าไปอีก นี่ถึงว่าเอาตรงก็ไม่ได้เอาทางข้างก็ไม่ได้เอาอ้อมก็ไม่ได้ยิ่งเอาทางหลังเลยแล้วยิ่งไปใหญ่เลยทีนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอีก เอาข้างหลังคืออะไรก็คืออุเบกขายิ่งวางเฉยเลยแล้วก็ยิ่ง ได้ท่า กิเลสเข้าไปอีก และหมดทางที่จะเอา ไม่มีท่ามีทางไหนพอทางทำที่จะแทรกเข้าในหัวใจได้แม้แต่นิดๆหน่อยๆก็เข้าก็เข้าไม่ได้ กลายเป็นปัทะปรมะคือมันมืดบอดที่จนไม่เหลือละ มีหูก็เป็นหูกิเลสซะมีตาก็เป็นตากิเลสซะ มีใจก็ใจกิเลสก็ครอบไว้จน เหมือนกบอยู่ในกะลาเนี่ยถูกครอบไว้อะ ไม่เห็นฟ้าเห็นดินกับเขาหละ อันนี้ไม่เห็นอาจเห็นธรรมไม่รู้เรื่องบาปเรื่องบุญกับเขาหละประเภทเนี่ย หนักเข้าก็เป็นปรปักษ์แก่ศาสนาด้วยประเภทเนี่ย ปรปักษ์แก่ศาสนาเข้ากับสั่งสมบาปประธรรมหรือกรรมที่จะบีบคั้นเจ้าของเผาลนตัวเองนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับศาสนาตรงไหน ยิ่งเข้าใจว่าศาสนาเป็น สิ่งร้ายชั่วร้ายศาสนาเป็นตัวทำลายอย่างนั้นอย่างนี้ศาสนาเป็นตัว กดถ่วงความเจริญอย่างนั้นอย่างนี้ ศาสนาเป็นพิษเป็นภัยอย่างนี้นั่นล่ะยิ่งยิ่งจะหนักเลยแล้วนั่น ถ้าได้มองเห็นความดีเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน มองเห็นความดีก็ว่า เห็นความดีเป็นสิ่งที่น่าขยักขยงแล้วมันก็เท่ากับกระโดดลงเหวแล้วนั่น เท่ากับ กระโดดสมัครลงให้ไฟนรกมันเผาหัวแล้วนั่น ธรรมคือน้ำดับไฟศาสนาก็คือสิ่งที่จะแก้ไขสิ่งพวกนี้ออก หากไปเห็นสิ่งพวกแก้ไขนี่เครื่องชำระออก จากทุกข์จากโทษทั้งหลายนี่เป็นสิ่งที่นั่นน่ะนั่นล่ะมันเหมาเอาโทษแล้วนะ ถ้านรกก็เหมาเอานรกนั่นแหละนะ ศาสนาท่านมีเพื่อชำระสิ่งพวกนี้ นำออกจากสิ่งพวกนี้ สิ่งไม่ชั่วร้ายทั้งหลาย สิ่งไม่ดีทั้งปวงเนี่ยถ้าเห็นของดีเป็นสิ่งที่ ไม่น่าที่จะ ยึดจะถือแล้วไม่น่าที่จะเอาแล้วไปเอาแต่สิ่งไม่ดีนั่นล่ะมันเหมาเอาสิ่งที่ไม่ดีรอเผาหัวมันนั่นน่ะ หมดท่าที่จะแก้ไข เป็นคนไข้ก็ ไอ ซี ยู ที่ประเภทที่ว่า หมดทางรักษาแล้ว รอการเวลาที่จะใจขาดเท่านั้นเองนี่ก็รอลมหายใจมันขาดเท่านั้นเองกรรมที่ได้กระทำไว้เดียวเหมาเอาเหมาเอามันจะลากลงนรก มันยังไม่เห็นหรอกตอนเนี้ย มันก็ต้องพูดได้ว่าไม่มีนรกไง แต่นรกมันเผาใจเนี่ยมันมันเผาแล้วแต่ว่าคนมันมืดมันบอดมันหนามันไม่รู้ว่าความแผดเผา เล่าร้อนอยู่ในหัวใจก็ถือว่ามันเป็นทุกข์แต่ไม่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องนรกช่องทางเรื่องความเล่าร้อนหรอกสิ่งที่มันจะแผดเผามันมันมันเอาจากตรงนี้แหละไปก่อน มันเป็นความเล่าร้อนที่เหมือนอยู่ใน ใกล้กองไฟแต่มันระยะห่างกองไฟ เราไม่เห็นว่ากองไฟมันอยู่ตรงไหนแต่มันทำให้ร้อน เหมือนดวงอาทิตย์มันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันทำให้เราร้อนอยู่เนี่ยแต่ยิ่งเข้าไปใกล้มันเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะเผาเอาเผาเอา นี่ความร้อนที่มันแผดเผาในหัวใจของสัตว์โลกทั้งหลายเป็นแบบเดียวกัน ออกมาจากความแผดเผาตรงเนี้ย ตายไปเมื่อไหร่สังขารร่างกายที่มันเป็นคุณสมบัติของความดีที่ได้สร้างไว้อยู่มันก็ยังพอรักษาตรงนี้ไว้อยู่หมดอายุไขกายมันแตกดับเมื่อไหร่นั่นละมันจะเจอเอาแบบประเภทที่ว่าเนี่ย จะร้อนแบบร้อนเต็มๆเลยล่ะนะ เหมือนเราอยู่ห่างดวงอาทิตย์อย่างเงี้ย มันมันร้อนมาจากไหนมันร้อนมาจากดวงอาทิตย์ ความเล่าร้อนทั้งหลายมันไม่ได้เล่าร้อนมาจากอะไรมาจากทุกข์คำว่าทุกข์นี่คือกิเลสที่มันแผดเผาหัวใจของสัตว์โลกทั้งหลาย ยิ่ง สังขารร่างกายมันแตกมันดับเมื่อไหร่นั่นล่ะมันจะเหมาเอาทั้งเข่งแล้วนั่น จะเต็มร้อยแล้วนั่นที่นี่ พวกที่บอกว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีนั่นแล้วมันจะเจอเอาเต็มๆล่ะที่นี่ ไอ้พวกที่มีเนี่ยมันยังระวัง ไอ้พวกที่ไม่มีเนี่ยมันไม่ระวัง คนไม่ระวังมันทำอะไรมันก็พลาด คนมีธรรมเท่านั้นจะไม่พลาด มีแต่กิเลสน่ะมันก็มันมันก็ไม่พลาดเหมือนกันนั่นแหละ ในทางที่จะมันล่มจมชิบหาย อย่างที่ว่าตายแล้วมันก็จะไปเสวยกรรมของมันน่ะ ไม่พลาดก็แล้วกันน่ะ ทางธรรมก็ไม่พลาดเหมือนกันล่ะ พลาดพิงทางทำความดีแล้วยังไงก็ไม่พลาดสุคติเป็นที่หวัง ถ้าทำแต่ความชั่ว ช้าลามกเอาถ้าทุคติมันก็เป็นที่หวังของคนที่ ทำความชั่วเช่นเดียวกันนั่นแหละมันเป็นสัจธรรมความจริงของแต่ละอย่างละอย่างละอย่าง มันลบล้างไม่ได้ สัตว์โลกทั้งหลายก็คือเมื่อกระทำมาแล้วก็ต้องยอมรับเอาสิ มันนั่งร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจจนน้ำหูน้ำตาแทบจะไม่มีอะไรจาก นั่นแล้ว สืบเนื่องมาจากกรรมเก่าที่ได้กระทำเรากระทำมาทั้งนั้น กรรมใหม่ก็ยังนี่แหละที่ว่าหนี้ใหม่ก็ยังหนี้เก่าก็ยังใช้ไม่หมดหนี้ใหม่ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วกรรมเก่าก็ยังใช้ไม่หมดกรรมใหม่ก็เพิ่มเข้าไปอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดมันไม่มีทางหมด มันมีแต่เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมชำระมันออก ออกจากทุกข์มันก็ออกจากกรรมออกจากกรรมก็ออก จะออกจากทางไหนถ้าไม่เอาอาศัยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละนิยานิกระทำที่จะนำ ออกจากทุกข์ออกจากโทษทั้งหลาย ออกจากมลทินทั้งปวง ออกด้วยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น นอกนั้นไม่มีทางอ่ะมีแต่นำเข้าไปทางนั้นเข้าไปก็ทับถมเจ้าของไว้กบเจ้าของไว้ ลังเจ้าของไว้ ดึงเจ้าของไว้ กดเจ้าของไว้ที่ว่ากฎแห่งกรรมมันก็กดหัวใจของสัตว์โลกทั้งหลายนั่นน่ะ ให้จองจำอยู่กับความทุกข์ทั้งหลายที่ได้กระทำอันธรรมของพระพุทธเจ้านำออกให้ได้สิ ในขณะที่มี ชีวิตอยู่ มีลมหายใจอยู่ ลมหายใจนี่แหละจะมีค่า หากไม่นำพามาสู่อรรถสู่ธรรมสู่ทางศาสนาแล้วเนี่ยมีลมหายใจก็ไม่ได้มีค่าหรอกนี่แต่บาปแต่กรรมนำทุกข์มาใส่เจ้าของเท่านั้นเอง ทั้งในปัจจุบันก็จะทุกข์ตายไปก็จะ เมาแต่ทุกข์อีกแหละมันไม่ได้พ้นหนา จะพ้นด้วยอรรถด้วยธรรมพ้นด้วยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น มีชีวิตอยู่ก็ให้อยู่ด้วยอรรถด้วยธรรมอย่าอยู่แบบกิเลสไม่อย่างนั้นมันจะนำบาปนำกรรม มาทำให้เราได้รับแต่ทุกข์แต่โทษ พากันสนจิตสนใจซะบ้าง วันๆก็ให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆบ้างระลึกถึง อรรถถึงธรรมบ้างระลึกถึงศาสนาบ้างสิ สิ่งนี้แหละจะเป็นที่พึ่ง ทั้งในขณะที่อยู่ ในขณะที่ตัวเองกำลังจะตายหรือตายไปแล้ว ก็ต้องพึ่งธรรมอย่างเดียวเท่านั้นพึ่งอย่างอื่นพึ่งไม่ได้ละทีเนี้ย ในพร สุภโรควินิมุตโต สัมภสันตาภวันสิโตภเวรมติกันโต เนียมพุทโธจตวังภวสัพพิ
ติโย วิวั
ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัน ตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุน ปจายโน จัตตารโอธรรมา
วัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลัง